สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี และผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับผมครับ วันนี้ ผมก็จะพามาดูโรตารี่สองเมตรยี่สิบนะครับผมที่ร้านพิมพ์ศาแทรกเตอร์นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานะครับผมครับ ครับตัวนี้จะเป็นโรตารี่สองเมตรยี่สิบนะครับ ครับมีหลากหลายสีสันให้นะครับผมครับ มีทั้งสีเขียวจอห์นเดียนะครับ สี ฟ้าอิสกินะครับ สีแดงยันมาแล้วก็สีส้มคูโบต้านะครับผมครับ ก็ครอบคลุมนะครับผม ตัวนี้จะเป็นสีฟ้าฟอร์ดฟ้าอิสกินะครับผม ตัวนี้จะเป็นขนาดสองเมตรยี่สิบนะครับ ใส่รถรุ่นใหญ่ๆนะครับผมเป็นรุ่น เอ็ม นะครับ ราคา เจ็ดหมื่น ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับผม เจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทครับ มือหนึ่งนะครับผมรับประกันให้หนึ่งปีนะครับ มียอยพร้อมใช้งานครับผม โรตารี่สวยๆครับ ครับ อ่าเป็นสองเมตรยี่สิบห้าครับผมเป็นสองเมตรยี่สิบห้าครับผม ขออภัยครับ โรตารี่สวยๆนะผมเป็นสลักใหญ่นะครับมีสลักให้พร้อมนะครับผม มีสลักให้พร้อมครับเป็นสลักใหญ่ เฉพาะรุ่น เอ็ม นะครับตัวนี้สองเมตรยี่สิบ ราคา เจ็ดหมื่น ห้าพันแปดร้อย บาทครับผม นะครับเป็นสองเมตรยี่สิบห้าครับผม สลักใหญ่ครับ นะเป็น แบรนด์นาซ่านะผมเป็นค่ายนาซ่าครับ ค่ายนี้ก็ดังนะผม ใช้ดีครับ เดี๋ยวเราไปดูขนาด เมตรแปดสิบแล้วก็เมตรหกห้ากันนะครับผมครับ ตัวนี้จะเป็นสองเมตรยี่สิบห้าครับ นี่ครับ ตอนนี้ของก็เหลือไม่มากนะผมขนาดเมตร หกสิบนะผมเมตรหกห้าเมตรแปดห้าครับผม นะตัวนี้จะเป็นมีสีส้มแล้วก็สีแดงนะครับ มีสลักให้พร้อมทุกตัวครับ รับประกันการใช้งานหนึ่งปีครับผม มียอยพร้อมใช้งานครับ ขนาดเมตรหกห้าอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน บาทครับเมตรแปดสิบห้าก็ ห้าหมื่นสามพันแปดร้อย บาทครับผม ด้านในก็ยังมีอีกนะครับ ก่อนต่อพ่วงครับใบมีดดันดิน มีใบมีดมีโรตารี่นะครับผมมีผานพวน ผานขุดมันผานยกล่องครับ แต่ว่าตอนนี้ผาน ยกล่องยังไม่มานะผมของขาดครับผมตอนนี้ ตัวนี้จะเป็น ขุดมันนาซ่าครับผม นี่เป็นหางตัดหญ้าครับ ผานพวนนาซ่าแล้วก็มีนะผม ตรงฝั่งนู้นครับ เดี๋ยวว่างๆจะพาเดินดูนะผมครับ วันนี้ก็มาดูคร่าวๆนะผม รถที่ร้านนะครับ นี่ครับสามคันนี้ติดจองรวดนะผมคันคันนี้ครับ ใครสนใจรถมือสองก็ มาดูได้ครับผมตอนนี้ก็มี ห้าสิบแรงครับห้าสิบแรงประมาณ ห้าคันนะผมแล้วก็สามสิบเก้าแรงเกือบเกือบสิบคันนะครับ อยู่ร้านข้างในนะผมครับ คันนี้ก็เป็นรถเก็บงานเก็บสภาพเรียบร้อยนะผมคันนี้ติดจองไปที่จังหวัดเลยครับ นะแขนปรับตั้งเปลี่ยนให้ใหม่ครับ ตัวไหนใช้ไม่ได้ก็เปลี่ยนออกนะครับผมครับ คันนี้เรามันจัดส่งนะผมจอดจนฝุ่นติดหมดนะครับผมครับ คันนี้น่าจะส่งประมาณสิ้นเดือนนะครับคันนี้ นะครับทำสีใหม่ทั้งคันนะครับ ตอนนี้ฝุ่นจับหมดแล้วครับ เบาะสวยๆครับผมคันนี้ แล้วก็คันนี้ชั่วโมงน้อยด้วยครับผมคันนี้ ชั่วโมง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้าชั่วโมงนะครับ แบต อ่าโอเคครับผม นี่ครับ คันนี้ก็รถเก็บงานเก็บสภาพพร้อมใช้นะผมคันนี้ดันดินใหม่นาซ่าครับ สำหรับคันนี้ครับผม สวยเดิมครับยางหน้าใหม่หนึ่งคู่ คันนี้ก็จบไปที่ราคา สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้ ครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมครับ หากใครสนใจอุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งมือสองนะครับผมครับ ก็ โทรมาสอบถามได้นะผมครับ ร้านตั้งอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมอำเภอเมืองนะครับ ร้านพิมพ์ศาแทรกเตอร์นะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝาก ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับ